สนับสนุนโดย
ครีม เก้าหนึ่ง อี ส้นเท้าแตก ขาลาย ท้องลาย ใช้ครีม เก้าหนึ่ง อี
สำหรับซิงเกิลล่าสุดอย่างคาถาขุนแผนหลวงพ่อกวยก่อนที่หนุ่มกานต์ ทศนจะปล่อยเวอร์ชั่นเดี่ยวมาก่อนหน้านี้เคยปล่อยเวอร์ชั่นคู่มาก่อนแต่กระแสไม่ปังงานนี้เราไปฟังเจ้าตัวเขาพูดถึงประเด็นนี้กันค่ะ
ก็ไม่กลัวครับ ไม่กลัวกระแสดราม่า เพราะว่าถ้าใครชอบเวอร์ชันไหนก็ ก็แค่ฟังเวอร์ชันนั้น
อือฮึ
เพราะว่าความชอบของแต่ละคน
อืม
เลือกฟัง
แล้วแล้วพี่ผู้หญิงที่ที่ที่เขา cover กับเราในเวอร์ชันแรกอะค่ะได้ได้คุยกันไหมว่าแบบเอ้ยเราปล่อยเวอร์ชันเดี่ยวมาแล้วแบบมันมันกระแสมันพุ่งมากเลยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ก็ได้คุยครับ แล้วก็พี่เขาก็บอกว่ายินดีด้วยนะ อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าคือเราใจจริงของผมกับพี่เขาเนี่ย คือตั้งใจจะทำถวายหลวงพ่อกวยอยู่แล้ว แล้วก็เผยแผ่บารมีของหลวงพ่อกวยอยู่แล้ว ซึ่งในจุดจุดนี้ยิ่ง ยิ่งคนเข้ามาฟังเพลงนี้มากเท่าไร เรายิ่งดีใจ เพราะว่าเพลงนี้เราตั้งใจทำเพื่อให้คนเข้ามา อ่า รู้จักกับหลวงพ่อกวยมากขึ้น แล้วก็ ศึกษาชีวประวัติท่านมากขึ้นประมาณนี้ ผมก็รู้สึกว่าเป็นความโชคดีของผม เพราะว่าหนึ่งเลยผมมีเป้าหมาย ผมมีเป้าหมายว่าผมอยากจะทำเพลงเนี่ย สักเพลงหนึ่งด้วยตัวเองแล้วก็ติดมาแรงประมาณนี้นะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าผมจะมีโอกาสทำได้ไหม ซึ่ง ซึ่งที่ผ่านมาผมยอมรับว่าผม ผมมีปัญหามากในการทำในจุดนี้ เพราะว่าคือส่วนตัวผมเองผมยอมรับว่าผมไม่ได้มี เอฟ ซี ที่หนาแน่นเหมือนกับคนอื่น เอฟ ซี ผมค่อนข้างน้อยนะครับ แล้วก็การที่จะมาปั่นเพลงอะไรช่วยกันเนี่ยน้อยมากนะครับ แล้วพอมาถึงเพลงนี้เนี่ยกลับกลายเป็นว่าผมมี เอฟ ซี เพิ่มขึ้นเยอะมาก
อือฮึ
แล้วก็มี เอฟ ซี ที่พร้อมที่จะปั่นวิวเยอะมาก แล้วก็ช่วยสนับสนุนงานเพลงผมเยอะมาก ซึ่งเพลงนี้ผมมันเกินคาดของผมทุกอย่างทั้งทางการติดในมาแรง แล้วก็ทั้งยอดวิวที่ที่ขึ้นอย่างรวดเร็ว
เรียกว่าดีใจแทนหนุ่มกานต์ด้วยจริงๆ ขอให้ทุกๆผลงานที่ออกมาหลังจากนี้ดังๆปังๆยิ่งๆขึ้นไปทุกผลงานเลยนะคะติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย